มีลูกรักในองค์กรระวังนะครับ หัวหน้าที่มีลูกรักคนที่ต้องระวังอ่ะคือลูกรัก เพราะคนอื่นจะไม่รักด้วย เพราะลูกรักมักจะได้อภิสิทธิ์สิทธิพิเศษ มันเห็นความแตกต่างได้ชัด มีแต่คำชม มีแต่พูดดี อีกคนนึงพูดด่านู่นนี่นั่น ไม่มีปัญหาเลยถ้าเขามี performance ที่ดี เขามีความสามารถเขามีประสิทธิภาพจริง ๆ ทุกคนไม่รู้จะด่าอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะต้องรีบทำหากคุณมีลูกรักทำให้เขาเก่งปราศจากข้อครหาทำให้ผลงานเขาเป็นที่ยอมรับทำให้ตัวลูกรักเองมีการสื่อสารที่ดี การสื่อสารที่ดีสร้างมิตรภาพที่ดี สร้างทีมที่ดี ผมว่าการที่ท่านมีลูกรักอะไม่ได้แปลก และทุกคนอยากจะเป็นลูกรักของท่านด้วย คงไม่มีใครถูกอิจฉาแล้วล่ะครับ ถ้าคุณสร้างลูกรักได้มีคุณภาพขนาดนี้
สมัครเข้าโครงการปั้น HR สู่ว่าที่มือขวา CEO HR เติบโตเงินเดือนเพิ่ม ผู้ประกอบการไม่ต้องเหนื่อยเสี่ยงแบบเดิมๆ ฟรี การอบรม พร้อมทีมที่ปรึกษาให้คำแนะนำ สมัครเลย ด่วน จำนวนจำกัด